สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าได้ไปเที่ยวเอ่อวัด วัดหินเขางูหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ป้าจำไม่ได้แล้ว เพิ่งกลับมาเนี่ย เพิ่งกลับมาถึงหยกๆเนี่ย ป้าถ่ายนะ ขึ้นไปบนถ้ำ ถ่ายแค่ปากถ้ำอ่ะ แล้วก็เมมมันเต็มใช่ไหม พอเมมมันเต็ม ป้ายังบ่นในคลิปเลยว่าเออเมมเต็ม แต่ว่าพอขาลงกลับมากำลังหันหลังกลับอ่ะ มันถ่ายต่อได้อีก ความจริงมันต้องแบบ ล้างหรือว่าอะไรนานมาก แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นป้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าป้าถ่ายแค่ปากถ้ำแล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ จะส่องไปที่ใน ในปากถ้ำอีกหน่อยนึงอ่ะ เอ่อ โทรศัพท์มันก็ขึ้นมาว่าเมมเต็มใช่ไหม เอ่อ อาจจะเห็น เห็น เห็น เห็นหินเหมือน เหมือน เหมือนงูอ่ะ เหมือน ป้าก็เลย แปลกใจตั้งแต่ตรงนั้นแหละ บางที เอ่อ ก็รู้สึกนั่นๆน่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้กลัว เพราะว่า เออ เราก็นึกในใจแล้วว่า เออ ขออนุญาตนะ อะไรเงี้ย ป้าถ่ายไว้ยาวมากเลย ตั้งแต่เดินทางไปเดินทางกลับ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่า ว่าจะมีเป้าหมายไปเที่ยวไหนหรอกวันเนี้ย ก็เลยขับรถออกไปเรื่อยๆอ่ะ ขับรถ ไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็น่ะ ก็ไปเข้า เอ่อ ทางวัดอะไรนะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะมีคลิปอ่ะ แต่ลูกสาวต่อให้ก่อน นั่นแหละ แล้วก็ ออกจากวัดนั้นใช่ไหม มันก็จะเริ่มเป็น อ่า ตำบลถ้ำสิงห์ละ ก็ขับไปเรื่อยๆ ถ่ายบรรยากาศตามทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เอ่อ มันมีป้ายมีอะไรเขียน ถ้ำหินงูก็กะว่าเออไปให้ถึงสักทีอะไรเงี้ยนะ อยาก อยากจะไปเที่ยวถ้ำอ่ะ ก็ขับไปเรื่อยเปื่อยตะลอนตะลอนไปเรื่อย แวะซื้อกาแฟแล้วก็ ถาม ถามเขาอะ ถามที่ร้านกาแฟอะ เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้ำเขางูอยู่ตรงไหน ก็ขับเลยไปอีกพักนึง เลยไปก็ไปเจอแบบผู้หญิงที่ ที่อยู่แถวนั้นน่ะ เขาก็เหมือนคนพื้นที่นะ เขาบอกว่า อ๋อ มาผิดทางแล้ว แต่ว่าทางนี้ก็ไปได้ แต่ว่ามันจะไกลหน่อย เขาก็บอกไม่เป็นไร เขาก็บอกทาง มันทางมันแยกเยอะไง แยกไปทางซ้ายทางขวา เขาก็บอกว่าตรงไป พอตรงไปก็ ให้เลี้ยวขวาเลี้ยวอะไรเนี่ย ป้ายก็ไม่ค่อยจะมีบอกเลย ป้าก็เลย เดาสุ่มไปอ่ะ เพราะว่า ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ไง ยังไม่มันยังไม่ค่ำ ป้าก็ไปก็ สองคนนั้นผู้หญิงสองคนนั้นเขาก็บอกว่า ชาวบ้านนั่นแหละเขาก็บอกว่า นู่นขึ้นไปขึ้นไปสิขึ้นไปเที่ยวเพราะป้าบอกว่าเออจะไปเที่ยวเอ่อวัดถ้ำถ้ำหัวงูถ้ำเขางูอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็บอกว่าเออไปจ้ะ ไปตามภาษาใต้อะ เออไป ก็ต้องไปหาผู้ใหญ่หมู่สองก่อนนะอะไรเงี้ย แต่ป้าก็ไม่เจอไงไม่เห็นบ้านผู้ใหญ่หรือว่าอะไร ป้าก็ขับขึ้นไปเลย แต่ว่าระหว่างขับขึ้นไปอ่ะมันก็มีบ้านอ่ะแต่ว่า มันห่างกันมากอ่ะบ้านแบบไม่ได้ติดติดกันนะเป็นบนเขาอ่ะ ป้าก็ขึ้นไปขึ้นไปถ่ายที่แรกก็เห็นถนนเออเห็นบันไดแล้วแหละ บันไดถ้ำมันเนาะ บันไดถ้ำก็แบบว่ารกร้างอ่ะ เหมือนไม่มีคนไปเที่ยวอ่ะ ป้าก็ขึ้นไปนั่นแหละขึ้นไปก็นึกในใจว่าเออ ขออนุญาตนะอะไรประมาณนั้นนะ ก็ขึ้นไปบันไดหลายขั้นมาก เอาก็หอบเลยเนี่ย แต่ว่า ขึ้นไปขึ้นมาก็ไปถึงปากถ้ำ ก็ขออนุญาตนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ถ่ายนิดเดียวเฉพาะตรงนั้นเห็นธงชาติแล้วก็เห็นเหมือนหินเหมือนหัวงู แล้วก็มีมีมี มีโพรงอ่ะโพรงคล้ายๆปากถ้ำอ่ะ แล้วก็ มันขึ้นหน้าจอว่า memory เต็ม เต็มป้าก็ยังบ่นอยู่ว่าเออ memory เต็ม ป้าก็ว่าเออเอาแล้วอีกเครื่องนึงยังอยู่ที่รถไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยไง แต่พอป้าหันหลังกลับ เริ่มลงบันได ถ่ายต่อได้อีกอ่ะ ป้าก็ถ่ายลงมาจนถึงรถแล้วก็ขับรถแล้วก็ถ่ายบรรยากาศตามทาง ก็เหมือนหลงอีกนั่นแหละแต่ก็ว่าเออมันก็ไม่เชิงหลงหรอกเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันใช่ไหม ป้าก็ขับมาเรื่อยเปื่อยก็มาออกถนนแถวระนองอ่ะ มาโผล่ถนนอ่าอีกทางหนึ่งคือเราเข้าไปทางถนนที่ว่าจะไปสุราษฎร์ใช่ไหม อ่าเข้าทางนี้ แต่ตอนออกไปออกตรงนู้นไปออกอีกฝั่งหนึ่ง คือระนองกับสุราษฎร์เนี่ยมันคนละทิศกันเลยนะ นั่นแหละป้าก็ จะมาเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้ป้าไปเที่ยว มันก็เกิดสิ่งแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเอ่อลูกสาวต่อเสร็จแล้วก็ ค่อยรับชมกันนะว่าเออป้าไปเที่ยววัดถ้ำนั้นอ่ะ บรรยากาศมันเป็นยังไง ป้าก็มาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ไปเที่ยวมา โอเคบ๊ายบายจ้ะสวัสดีจ้ะ เพิ่งถึงเนี่ยเพิ่งถึงบ้านเนี่ย หกโมงกว่าแล้วไปเมื่อบ่ายสาม ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายทุกคนจ้ะบ๊ายบาย บายจ้ามายืนคุยบรรยากาศในซอยนี่แหละ เริ่มมืดแล้วคนกลับจากทำงานกันเยอะแล้ว บายจ้า